นี่เลย กล่องสุ่มจ้าแม่เจ้าชูการี in trend มากๆเลยนะคะ เพิ่มยอดนะคะก็คือว่า product ตัวนั้นมันต้องดันกันขึ้นไป หมายถึงว่าตัวนี้ก็สั่งตัวนี้ก็เอาด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะสร้างยอดขายอย่างไรนะคะในปกติคือในนี้เป็นเพจเรียนทำเค้กไง ก็จะมีคนที่ขายเค้กเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมเพราะจริงๆยอดขายเกิดจากอะไรคะเกิดจากการที่มีจำนวนลูกค้านะคูณ จำนวนลูกค้าคูณราคาที่เราขาย สมมุติเราขายเค้ก 1,000 บาทนะแล้วเรามีลูกค้า100 คน เราก็ได้เดือนนั้นเราก็จะได้อยู่ 100,000 บาทนะแต่เราต้องหาลูกค้า100 คน ทีเนี้ยสินค้าตัวอื่น product ตัวอื่นเขาเกิดการซื้อซ้ำได้ อย่างเช่นถ้าเกิดใครขายอาหารนะคะ วันหนึ่ง3 มื้อเขาก็ถ้าเกิดว่าอร่อยอร่อย หรือว่าเรามีเมนูเยอะ เขาก็สามารถ repeat order ได้นะทีนี้มันก็เกิดการสั่ง ซื้อซ้ำเกิดขึ้นนะหรือว่าจะเป็นอย่างกาแฟนะคะ บางคนก็กินวันละหลายแก้วนะมันมีการซื้อซ้ำในวันนั้นๆ หรือว่าในเดือนนั้นๆนะคะ มันก็จะทำให้ยอดขายอ่ะมันคูณขึ้นนะคะ บางที่เขาขายกาแฟแค่ซองละ 10 บาท แต่เขาเน้นนะคะให้กินหลังอาหาร กินหลังอาหาร 3 มื้อนะคะ เท่ากับว่าการซื้อซ้ำณ1วันน่ะเกิดขึ้น 3 ครั้งโอเค นะเกิดขึ้น 3 ครั้ง แล้วคนติดกาแฟต้องกินทุกวัน กลายเป็นว่ายอดขายนี่คือมโหฬารมากๆกับการขายกาแฟเพียงแค่ซองละ 10 บาทถูกไหมทีนี้ว่าอาชีพอย่างเรานะคะ ขายเค้กอย่างเราอ่ะโอเคแหละบางคนส่วนมากก็คือบางคนมีส่วนบางส่วนแล้วกันบางส่วนที่ก็จะขายแบบเป็นของทานเล่นนะเป็นของหวานของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รอวันเกิดอย่างเงี้ยก็สามารถสร้างยอดได้ แต่วันนี้นะคะไอเดียที่จะเอามาให้นะคะก็คือเป็นไอเดียที่ in trend ด้วยนะติดกระแสด้วยนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะสร้างยอดเสริมอะสร้างยอดให้เพิ่มขึ้นจากลูกค้าคนเดิมนะคะ ก็ควรที่จะไม่ฆ่า product เก่า ยกตัวอย่างแบบนี้ว่าสมมุติเราขายเค้กอยู่ เราขายเค้กที่เป็นเค้ก butter อยู่ ถ้าเกิดว่าเราขายเค้กชิฟฟ่อนโอเคอะลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้น เขาก็ ส่วนหนึ่งเขาอาจจะไม่หนีเราไปไหน แต่สินค้าที่มันฆ่า product เก่าก็คือว่า เวลาที่เขาสั่งชิฟฟ่อนเขาก็จะไม่สั่ง butter นึกออกไหมคือมันมาเพื่อทดแทนของเก่าของเรานั่นเองนะคะ แต่ทีนี้สิ่งที่มิลินจะบอกนะในการเพิ่มยอดนะคะ ก็คือว่า product ตัวนั้นมันต้องดันกันขึ้นไป หมายถึงว่าตัวนี้ก็สั่งตัวนี้ก็เอาด้วยนะ อันนั้นก็คือการที่มันจะดีมากเลยนะคะ ที่ ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก็เอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือซึ่งอย่างที่ร้านเค้กนะคะก็คือจะเป็นการที่เราขายเค้ก3มิติทำกล่องเซอร์ไพรส์ ลูกโป่งเขาก็จะยังเอาเค้กอยู่นึกออกไหมแล้วเราก็สามารถ repeat ลูกค้าเก่าอะสร้างยอดเพิ่มขึ้นได้จากการที่เรามีสินค้าตัวอื่นเสริมเข้าไปโดยที่สินค้าตัวเดิมเรายังขายได้อยู่นะไม่ใช่ว่าเป็นการที่แบบเรามีเมนูเพิ่มขึ้นแต่ไปแย่งซีนสินค้าเดิมนะคะเราก็ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนการซื้อไปเลยอันนี้อาจจะไม่ทำให้เพิ่มยอดขายถูกไหมทีนี้ว่าสิ่งหนึ่งนะคะวันนี้เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันว่าสิ่งที่มิลินบอกนะคะก็คือว่า พอมันไม่มีวันเกิดอะทีนี้เราก็ต้องคิดไอเดียไอเดียมาจากไหนไอเดียมาจากกระแสได้นะกระแสที่แบบช่วงนี้เขามีอะไรดูว่า product เราอะค่ะสามารถตอบโจทย์ได้ไหมสามารถเกาะกระแสได้ไหมที่ลิซ่านะคะเขาออกมาเป็น MV ที่น้องออกเดี่ยวออกมานะคะชูการีมีโอกาสได้ทำเค้กที่น้องใส่รัดเกล้าใส่ชฎาขึ้นมาตัวนั้นก็คือ ถือว่าเป็นตัวฮิตติดกระแสเลยนะแล้วก็ตัวนั้นก็คือขายได้ค่อนข้างราคาสูงมากๆเลยเพราะว่ามันเน้น detail ในเรื่องของชุดไทยในเรื่องของต่างหูรัดเกล้าหรือว่าชุดที่น้องใส่อันนั้นก็คือสินค้าติดกระแสนะคะแต่กระแสช่วงนี้คืออะไร กระซิบนะคะกระซิบ พรพเขาขายอะไรที่มันดังมากๆนะคะคุณพิมรี่นะคะเขาขายอะไรช่วงนี้ที่ดังมากๆเลยนะกล่องสุ่มมันดังถูกไหมทุกคนกลายเป็นว่าเราก็มาดูว่ามาจับกับธุรกิจเราซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะทีนี้สิ่งที่ร้านเราทำได้นะคะด้วยความที่มิลินมีกล่องเซอร์ไพรส์อยู่แล้วถูกไหมทีนี้มิลินไม่ได้มาขายกล่องสุ่มนะไม่ใช่สิขายกล่องสุ่มให้กับคนที่แจกกล่องสุ่มเดี๋ยวนะเอาใหม่ ขายกล่องสุ่มให้กับแม่ค้าที่ขายกล่องสุ่มอีกทีคนที่อยากจะเล่นสนุกในงานหรือเอาไปแจกหรือเอาไปสร้างสีสันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะนี่เป็นกล่องสุ่มที่เราทำให้ลูกค้านะคะ นี่เลย ด้านในนะคะ นี่ประมาณนี้ไซส์จะใหญ่มากตัวนี้ไซส์70เดี๋ยวไปดูของจริงวันนี้นี่เลยกล่องสุ่มจ้าแม่เจ้าชูการี in trend มากๆเลยนะคะนะเราก็คือ adapt จากสิ่งที่เรามีนะคะตัวนี้ นะตัวนี้นะคะไซส์กล่องอ่ะมันเป็น50คูณ50คูณ50เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะใส่ได้คืออะไรแอบดูด้วย นี่ กระพริบจ้ะตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นเนาะ ว่าข้างในจะเป็นอะไร นะคะไอเนี้ยมันก็จะมีลูกโป่งที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีลูกโป่งโบโบที่มันลอยขึ้นมานะ ลอยพร้อมขึ้นมากับเงินนะลูกค้าอันนี้ให้ซ่อนเงิน 10,000 2 กล่อง 5,000 2 กล่อง ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ อยากเป็นคนที่ได้รางวัลใหญ่อะอยากเป็นคนที่ได้รางวัล 10,000 บาทจังเลยนะคะนะ อันนี้ก็คือว่านี่เทียบกับตัวมิลินไซส์นี้นะคะเป็นไซส์50คูณ50 จะไซส์เท่านี้ ก็ใหญ่ประมาณนึงแล้วนะ แต่เรายังมีนะคะไซส์70 70คูณ70คูณ70 ซึ่งมิลินอะสูงอยู่ประมาณ 158 มิลินสามารถย่อตัวเข้าไปในนั้นได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีใครแบกได้นะ คือแบกขึ้นรถไม่ได้นะคะ ก็คือต้องไปใส่หน้างานถ้าอยากจะซ่อนคนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมัน adapt เอาไปเป็นอะไรได้ มัน adapt เอาไปเป็นกล่องสุ่มได้นะคะ ซึ่งคนที่สั่งนะ เขาก็สั่งอยู่ประมาณ 4 กล่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ซ่อนเงินไป เพราะฉะนั้นเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมว่าเราสามารถสร้างออเดอร์ได้จากการที่ไม่ใช่วันเกิดเลยนะ อันนี้คือเราสามารถทำได้ และเราสามารถขายให้เขาเรียกว่าอะไร หลายกล่องด้วยต่อ1ออเดอร์นะ มันดีกว่าการทำเค้กอีกถูกไหมเพราะว่าทำเค้ก1ก้อนอ่ะก็คือขายให้ได้คน1คนถูกไหมแต่เวลาที่เราไปโฟกัสกับลูกค้าที่เขาเอาไปแจก เอาไปเล่นเกม เอาไปงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสั่งเยอะกว่า1ก้อน เขาจะ get ไหม get ไอเดียไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มิลินพยายามบอกอยู่เสมอเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครขายไม่ดีใครขายไม่ได้เงี้ย ต้องโฟกัสให้ถูกกลุ่มต้องหากลุ่มเป้าหมายให้เจอ หาตัว hero product เราให้เจอก่อน hero product ก็คือว่าเป็นสินค้าที่เราทำง่ายขายคล่องอย่างเงี้ยเราก็ไปถูกกลุ่มเป้าหมาย มันจะทำให้เราทำงานน้อยแต่ได้รับผลลัพธ์เยอะ นี่เลยนะใครๆที่บอกว่าช่วงนี้ออเดอร์น้อยนะคะ ก็คือมันต้องมีการ adapt นะมิลินว่ามันต้องมีการ adapt นิดนึงอะเนาะว่าให้มันไปได้อย่างไรนะคะ ส่วนใครที่ ไม่มีกล่องตัวนี้จริงๆมันไม่ได้หาซื้อยากนะคะ มันไม่ยากเลยหรือว่าที่ร้านเราอะค่ะก็มีขายเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่ามีไหม <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะแบ่งขายหรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็สั่งมาเหมือนกัน เราสั่งมิลินสั่งที่เมืองจีนมาเนาะแล้วก็มันก็ใช้ไปเยอะพอสมควรแล้วประเด็นคือมันไซส์ใหญ่ ถ้าเกิดใครที่จะมาอย่างงี้ก็ถือกลับไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการที่แบบส่งอาจจะไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียนะคะที่เราจะสามารถสร้างเงินได้แม้ว่ามันไม่ได้เป็นช่วงวันเกิดนะคะ มีเรียนเวิร์กช็อปที่นี่นะคะ 3 ที่ maximum สุดนะคะ 3 ที่นะ ตรงนี้ก็คือว่าเป็นที่ของคุณครู ที่ จะมายืนดูกัน แล้วก็แยกย้ายไปทำตรงนู้นนะคะ เรารับ maximum 3ที่นะคะ เพื่อเป็น ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วกันเนาะเข้ามาก็เวลามาก็ต้องมีการป้องกันเป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะ แต่ว่าเราจะรับแค่ 3 คนแล้วก็ครูอีกคนหนึ่งเป็น 4 นะ ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้มีมิลลี่เข้ามาด้วยนะคะ หลังไวๆของนาง หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับไอเดียนี้นะสำหรับวันนี้นะคะ มิลินไปแล้วค่ะ